สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact Event โชคลาภหลากสีวันสุดท้ายนะครับ วันนี้เราจะต้องถ่ายสิ่งมีชีวิตสีม่วง ซึ่งสิ่งมีชีวิตสีม่วงมีอะไรกันบ้าง ก็จะมีซีซินเมด ตัวอิเล็กโทรนะครับ สลามไฟฟ้า มีอะไรอีก มีตัวยิงธนูไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ มีฟาตุยไฟฟ้า โจรไฟฟ้า ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย โอเค เราไปหาที่กันเลยดีกว่าว่าจะมีที่ไหนบ้างนะฮะ อ่ะ ที่แรกเลยก็คือ ทางเข้าดันเจียนกูหยุน Forest Stone นะฮะ จะมีซีซินเมดอยู่ ให้เราเดินมาทางนี้ ซีซินเมดจะอยู่ตรงนี้นะฮะ มาใส่กล้องเรียบร้อย ปึ๊บ โอเค ที่ที่สองที่เราจะไปก็คือตรง ลิงจูพาสนะฮะ โอเค เรามาที่ลิงจูพาสกันเรียบร้อยนะฮะ ที่หลิงจูพาสจะเห็นฟาตุยไฟฟ้าอยู่ เรามาถ่ายกันเลยดีกว่า โอเค โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ตรง Storm Barrier Point แล้วนะครับ
いざ。
อ่ะ นี่ ตรงนี้ มีตัว ไฟฟ้าอยู่หนึ่งตัวนะฮะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ตรง Star Snatch Cliff นะฮะ ตรงบริเวณนี้ มี ตัวสลามไฟฟ้าอยู่ ถ่ายรูปกัน โอเค โอเค ที่ต่อไปที่เราจะมาก็คือ Stone Gate นะครับ ซึ่งตรง Stone Gate จะมีอยู่ สามสี่ ตัวเลยเหมือนกัน เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะ อ่ะ ที่แรกพอเราวาร์ปมาปุ๊บ ให้โดดลงมานะฮะ ก็จะเจอตัวหนึ่ง โอเค ถ่ายเรียบร้อย ไป เสร็จแล้วเราปีนเขาขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวแป๊บหนึ่ง โอเค ให้เราเดินอ้อมมานิดนึงนะฮะ มันจะมีตัวธนูไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ โอเค ที่สุดท้ายของเราก็คือ ไบคาวแคนยอน นะฮะ ซึ่งจะมีอยู่อีกสองตัวนะครับ ก็สามารถมาถ่ายกันได้เนอะ และทั้งหมดนี้ก็คือ อีเวนต์โชคลาภหลากสีนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วเนอะ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ซึ่งเพจก็จะมีการไลฟ์เกือบทุกวันเลยนะครับ ก็สามารถมารับชมพูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ